สวัสดีครับ ผมป๊อปจากร้าน OBD Shop นะครับ วันนี้นะครับจะมานะครับรีวิวนะครับเกจวัดรุ่น LUFI นะครับเป็น LUFI X1 นะครับหรือบางคนก็เรียกว่า X1 ตัวนี้นะครับก็ออกมาวางขายนะครับ LUFI X1 เนี่ยอยู่ในท้องตลาดของประเทศไทยเนี่ยก็ระยะยาวๆแล้วนะครับ แต่ตอนนี้นะครับก็คือมีเกจ LUFI นะครับ X1 ตัวนี้นะครับเป็นเมนูภาษาไทยครับตัวนี้นะครับก็คือเป็น X1 เมนูภาษาไทยแบบนี้นะครับก็เป็นของแท้นะครับ ตัวนี้นะครับเดี๋ยววันนี้นะครับจะมา unbox นะครับแกะกล่องกันนะครับ ว่าตัว LUFI X1 ตัวนี้นะครับ ในกล่องมีอะไรมาให้เราบ้างนะครับ เดี๋ยวมาชมพร้อมกันเลยนะครับ เริ่มจากแกะกล่องนะครับออกมา ก็จะเจอนะครับตัว คู่มือนะครับ คู่มือตัวนี้นะครับ คู่มือตัวนี้ก็เป็นของ LUFI นะครับ X1 นะครับจะบอกงี้นะครับ คู่มือการใช้งานนะครับ ก็ เมนูการใช้งานต่างๆ ในคู่มือก็เป็นภาษาไทยนะครับ ก็ทำให้เราอ่านแล้วเข้าใจง่ายนะครับ ตัวนี้มีมาให้ในกล่องเรียบร้อยนะครับ ต่อมานะครับก็จะเป็นนะครับตัวเกจวัดแบบนี้นะครับ ก็จะเป็นลักษณะเดิมนะครับ ก็คือเป็นทรงของ LUFI X1 ตัวนี้นะครับ ก็มีปุ่ม 4 ปุ่มด้านหน้าเหมือนเดิมนะครับ มีไฟ shift light ด้านบนเหมือนเดิมนะครับ ก็มี auto dimmer นะครับตรงนี้นะครับ ส่วนด้านหลังนะครับ มาดูด้านหลังต่อนะครับ ด้านหลังนะครับก็จะ มีช่องนะครับเสียบปลั๊ก OBD2 นะครับ มีช่องเสียบ shift light ได้นะครับ แล้วก็ที่สำคัญนะครับ ตอนนี้เกจ LUFI X1 เนี่ยจะสังเกตช่องนี้นะครับ มีมิเตอร์ USB นะครับ ก็คือตัวนี้เอาไว้สำหรับการอัปเดตเฟิร์มแวร์ใหม่ๆนะครับ ในกรณีที่โรงงานของ LUFI นะครับเขาทำโปรแกรมใหม่ๆมา ในการเพิ่มหน้าจอหรือเพิ่มข้อมูลต่างๆนะครับ เราสามารถนะครับเอาสาย USB Type C นะครับ ตัวนี้เป็น Type C นะครับ เข้าไปเสียบกับคอมพิวเตอร์นะครับ แล้วก็เข้าที่ตัวเว็บไซต์ของ LUFI นะครับ สามารถอัปเดตเฟิร์มแวร์ใหม่ๆ เพิ่มเติมเข้ามาในเกจได้นะครับ จึงทำให้เกจ LUFI นะครับ มีความทันสมัยและ อัปเดตได้อยู่เสมอนะครับ ตัวนี้นะครับทันสมัยอยู่ตลอดเวลานะครับ เมื่อมีการอัปเดตนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ดูต่อไปนะครับ ก็จะมีฟองน้ำนะครับรองกันกระแทกมาให้ อันนี้เราดึงออกมาได้เลยนะครับ ก็จะพบ กับ ตัวสายนะครับ และขาตั้งนะครับ ชุดสายและชุดขาตั้งอย่างนี้นะครับ ก็คือชุดสายนะครับ ก็จะเป็นพอร์ต OBD2 แบบนี้นะครับ ก็มี 16 pin นะครับ ก็สามารถนำไปเสียบที่รถได้เลยนะครับ ส่วนอีกฝั่งหนึ่งนะครับ ก็จะเป็น ตัวปลั๊กตัวนี้นะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตแกะเลยแล้วกันนะครับ เดี๋ยวจะเปิดเกจให้ดูด้วยนะครับ ว่าทำงานยังไงครับ ก็สายตัวนี้เราก็ปลดออกมาได้นะครับ สายเส้นเล็ก ๆ ตัวนี้นะครับ จะเรียนให้ทราบว่ามันเป็น สายนะครับสำหรับ ตัวรถระบบไฮบริดนะครับเพราะฉะนั้นรถที่ไม่ใช่ระบบไฮบริดก็ไม่ต้อง ไปต่ออะไรนะครับแต่ถ้ารถเป็นระบบไฮบริดนะครับสังเกตสายจะมีสติ๊กเกอร์วอยนะครับติดอยู่ว่า ACC นะครับก็คือให้เอาปลายสายตรงนี้ครับไปต่อเข้าที่ฟิวส์ ACC ของรถนะครับสำหรับรถไฮบริดนะครับ ก็คือจะทำให้หน้าจอเกจไม่ดับเวลาที่เครื่องยนต์เปลี่ยนเป็นระบบไฟฟ้านั่นเองนะครับตัวนี้นะครับสำหรับรถที่ไม่ใช่เป็นระบบไฮบริดนะครับเราก็ม้วนรวมเก็บไว้กับสายหลักตัวนี้ได้เลยใช้ cable tie มัดเก็บไว้นะครับเผื่ออนาคตเรามีรถไฮบริดมาเราจะได้นำสายตัวนี้มาใช้งานได้นะครับ ต่อไปนะครับก็จะเป็นแจ็คสีขาวตัวนี้นะครับแจ็คสีขาวตัวนี้เราก็เอาไว้เสียบด้านหลังเกจวัดนะครับติดตั้งง่ายนะครับตัวนี้นะครับเกจวัดไม่ต้องตัดต่อสายไฟใดๆทั้งสิ้นนะครับเพียงนำแจ็คตัวนี้นะครับสีขาวเสียบเข้าด้านหลังเกจนะครับก็จะมีรูช่องให้เสียบแบบนี้นะครับก็ให้มันตรงล็อกนะครับ ตรงล็อกมันก็เสียบเข้าไปได้เลยนะครับเดี๋ยวผมจะเสียบให้ดูเสียบเข้าไปตรงล็อกนี้นะครับ เสียบเข้าไปแล้วก็ดันใช้นิ้วนะครับดันให้ดังกึ๊บนะครับ แบบนี้นะครับก็คือว่ามันล็อกแล้วเห็นไหมครับดึงออกมาไม่ได้นะครับส่วนปลั๊กฝั่งนี้นะครับก็เอาไปเสียบที่รถนะครับแล้วก็เก็บสายให้สวยงามก็ใช้งานได้เลยนะครับสำหรับเกจวัด OBD2 นะครับติดตั้งง่ายๆแบบนี้เองนะครับสามารถติดตั้งเองได้ด้วยตัวเองที่บ้านได้เลยนะครับอันนี้นะครับเดี๋ยวต่อมานะครับมาดูชุดขาตั้งนะครับ ชุดขาตั้งเขาก็จะใส่ในถุงซิปมาให้แบบนี้นะครับ ก็จะมีนะครับตัวกาวสองหน้าแบบนี้นะครับมีฐานวางเกจนะครับน็อตนะครับน็อตร้อยเกจแบบนี้แล้วก็มีตัวประแจหกเหลี่ยมให้มาสำหรับขันน็อตนะครับเราก็จะนำตัวน็อตตัวเมียออกก่อนนะครับแบบนี้ เดี๋ยวมาดูพร้อมกันนะครับปุ๊บอย่างนี้นะครับแต่ปุ๊บเราเอาฐานเกจขึ้นมาครับแล้วก็เอาตัวเกจนะครับสวมเข้าไปในขาที่ยื่นออกมาตรงนี้นะครับจะมีร่องอยู่แบบนี้นะครับสวมเข้าไปได้เลย แบบนี้นะครับแล้วก็เอาน็อตนะครับร้อยเข้าไปครับ ร้อยเข้าไปได้เลยแล้วแบบนี้มันทะลุอีกฝั่งหนึ่งแบบนี้นะครับก็เอาน็อตตัวเมียนะครับ ใส่เข้าไปครับ แล้วก็เอาประแจหกเหลี่ยมที่เขาให้มานะครับขันตรงฝั่งน็อตตัวผู้นะครับฝั่งหัวนะครับหมุนครับหมุนให้ แน่นนะครับพอตึงๆมือพอนะครับไม่ต้องหมุนแน่นมากนะครับเดี๋ยวน็อตมันจะหวานนะครับเกลียวมันจะหวานนะครับหมุนพอตึงๆมือแบบนี้นะครับ เราก็จะได้ขาตั้งเกจที่พร้อมใช้งานแบบนี้แล้วนะครับก็คือสามารถนำไปวางที่คอนโซลรถได้เลยแบบนี้นะครับก็เอากาวสองหน้าที่เขาให้มาด้วยเนี่ย ติดด้านท้ายเกจตรงนี้นะครับ แบบนี้นะครับก็ถือว่าเสร็จสิ้นแล้วเดี๋ยวเรามาดูกันครับว่าหน้าจอเกจ LUFI X1 เมนูภาษาไทยเนี่ยมันเปลี่ยนแปลงไปจากตัว LUFI นะครับ X1 ภาษาอังกฤษแบบยังไงบ้างนะครับตัวนี้นะครับเดี๋ยวมาดูกันนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตเสียบ สายไฟนิดหนึ่งนะครับ เดี๋ยวมาดูนะครับพอเราเสียบปลั๊กเข้ามานะครับ ตัวเกจนะครับก็จะขึ้นว่า LUFI นะครับ X1 ภาษาไทย Thailand นะครับยินดีต้อนรับแบบนี้นะครับ ก็หน้าจอก็จะเป็นในลักษณะ เหมือนเดิมนะครับ แบบนี้นะครับดูอีกทีนะครับ แบบนี้เลย นี่นะครับ ก็จะขึ้นหน้าจอมาให้แบบนี้นะครับ ตัว LUFI นะครับก็คือจะมีปุ่ม 4 ปุ่มแบบนี้นะครับ ก็คือใช้งานเหมือนคล้ายๆกับภาษาอังกฤษนะครับ แบบนี้นะครับ ก็คือเราก็กดปุ่มนะครับ ตัวนี้ปุ่มที่ 2 ปุ่มที่ 3 ผมขออนุญาตนะครับ ปุ่มซ้ายนี่คือปุ่ม 1 2 3 และ 4 นะครับ เพื่อความเข้าใจในการทำคลิปนะครับ จะได้มีความเข้าใจที่ตรงกันนะครับ แล้วกดปุ่มนะครับ ปุ่มที่3นะก็คือการเปลี่ยนกราฟิกหน้าจอ นะครับ ก็ยังเป็นกราฟิกหน้าจอเหมือนเดิมนะครับ มี 3 หน้านะครับ แบบนี้นะครับ ก็ยังเป็นเหมือนเดิมแบบนี้นะครับ การเข้าเมนูคือการกดปุ่มขวามือสุดนะครับ ขวามือสุดนะครับปุ๊บแบบนี้ จะสังเกตว่าที่เปลี่ยนไปนะครับ คือเมนูของ LUFI X1 เนี่ย ตัวนี้เป็นเมนูภาษาไทยนะครับ ก็จะไป คล้ายๆกับตัว LUFI ของ XF และ XS นะครับ ที่เป็นเมนูภาษาไทยที่วางขายในท้องตลาดประเทศไทยอยู่แล้วในช่วงหนึ่งนะครับ ตอนนี้ LUFI X1 นะครับ ก็ได้มีเมนูภาษาไทยแบบนี้แล้วนะครับ ก็ใช้งานง่ายขึ้นสำหรับคนไทยนะครับ ก็คือสามารถที่จะ ตั้งค่าต่างๆนะครับ ได้ด้วยเมนูภาษาไทยแบบนี้นะครับ ก็จะคล้ายๆเกจ LUFI XF หรือ XS อย่างที่ผมเรียนไปเบื้องต้นนะครับ ก็เป็นเมนูเดียวกันนะครับ เพราะโรงงานเดียวกันแบบนี้นะครับ ก็ทำให้เราตั้งค่าต่างๆ ได้ง่ายขึ้นนะครับ ตัวนี้นะครับ ก็สินค้านะครับตัว LUFI X1 ตัวนี้นะครับ ก็สามารถที่จะ ติดตั้งได้นะครับ กับรถหลากหลายรุ่นนะครับ ทั้งเบนซินและดีเซลนะครับ ก็สามารถดูค่าความร้อนน้ำมันเกียร์นะครับ ความร้อนน้ำมันเครื่องนะครับ ในรถและได้หลากหลายรุ่นนะครับ ตัวนี้ก็สามารถสอบถามเพิ่มเติมได้ที่นะครับเพจ Facebook นะครับ ส่งข้อความสอบถามได้นะครับ ว่ารถของคุณลูกค้าเนี่ย อ่านน้ำมันเกียร์ได้ไหมนะครับ อ่านความร้อนน้ำมันเครื่องได้ไหมนะครับ ทางเราก็จะมีแอดมินนะครับ เป็นคนตอบกลับไปให้ลูกค้านะครับ หรือเร่งด่วนนะครับ โทรได้นะครับ ที่หมายเลข 089-969-5708 นะครับ ร้าน OBD Shop นะครับ เป็นผู้นำด้านเกจวัดรถยนต์นะครับ ตัวนี้นะครับก็สามารถที่จะให้ข้อมูลนะครับ เกี่ยวกับเกจวัด OBD ให้กับคุณลูกค้าได้นะครับ เรามีหน้าร้านนะครับ ตั้งอยู่ที่ ใต้สะพานทางด่วนนะครับ งามวงวานใกล้ๆวัดบัวขวัญพระอารามหลวงนะครับ ติดถนนสามัคคีนะครับ เปิดให้บริการนะครับ ทุกวันหยุดเฉพาะวันพุธวันเดียวนะครับ ร้าน OBD Shop หยุดวันพุธนะครับ เปิดให้บริการตั้งแต่ 10 โมงเช้าถึง 6 โมงเย็นนะครับ ท่านใดสนใจนะครับ ก็แวะมาที่หน้าร้านทางเรามีช่างที่ชำนาญงานนะครับ เกี่ยวกับเกจวัด OBD2 นะครับ ก็คือคอยเก็บสายนะครับ เซ็ตค่าเกจพร้อมใช้งานนะครับ และติดตั้งให้คุณลูกค้าฟรีไปเลยไม่มีค่าใช้จ่ายใดทั้งสิ้นนะครับ ตัวนี้นะครับ ท่านใดสนใจนะครับตัว LUFI X1 ตัวนี้นะครับเมนูภาษาไทยนะครับตัวนี้เดี๋ยวกดให้ดูอีกทีนึงนี่ครับเป็นเมนูภาษาไทยแบบนี้เลยนะครับก็คือตั้งค่าเตือนต่างๆอะไรเป็นภาษาไทยหมดนะครับใช้งานง่ายนะครับตัวนี้นะครับสินค้านะครับตัวนี้นะครับเพิ่งออกมานะครับอันนี้ผมได้มาผมมารีวิวให้เลยนะครับวันนี้วันที่ 20 มิถุนายนนะครับ 2567 นะครับเป็นวันที่เริ่มรีวิวนะครับตัว LUFI X1 นะครับผมเพิ่งได้รับเข้ามาที่ร้านวันนี้นะครับก็ทำการรีวิวเบื้องต้นนะครับตรงนี้ไว้เพียงเท่านี้ก่อนเดี๋ยวเมื่อมีรถมาติดตั้งนะครับทางร้าน OBD Shop นะครับจะดำเนินการรีวิวเพิ่มเติมกับรถให้เลยนะครับว่ามันอ่านค่าน้ำมันเกียร์ยังไงกับรถอะไรได้บ้างนะครับก็คอยกดติดตามนะครับถูกใจเพจ OBD Shop ไว้หน่อยนะครับยังไงนะครับก็ลองกดถูกใจไว้นะครับจะได้รับข้อมูลข่าวสารต่างๆเกี่ยวกับเกจวัด OBD2 นะครับและอุปกรณ์ติดตั้งในรถยนต์ต่างๆนะครับอาทิเช่นพวกเครื่องเสียงจอ Android อะไรต่างๆนะครับร้านเราก็มีนะครับยังไงกดถูกใจไว้นะครับแล้วก็ตัวนี้นะครับจะมีการรับประกันนะครับ LUFI X1 ตัวนี้นะครับ รับประกันให้2ปีเต็มนะครับจะมีระบุชัดเจนนะครับที่ด้านหลังเกจนะครับตรงนี้นะครับรับประกัน2ปี ชัดเจนนะครับตัวนี้นะครับ สินค้าก็คือเมื่อมีปัญหานะครับก็คือทางบริษัทนะครับหรือทางร้าน OBD Shop ของเรานะครับก็จะเปลี่ยนตัวใหม่ให้นะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับเกจวัดจะต้องอยู่ในสภาพเดิมไม่มีการดัดแปลงใดๆทั้งสิ้นนะครับ ไม่ใช่ว่าเราไปดัดแปลงอะไรมาแล้วมาขอเคลมอย่างเงี้ยก็คือเหมือนกับเราซื้อรถนะครับไปดัดแปลงอะไรมาก็คือหมดประกันนะครับเกจวัดก็เหมือนกันครับถ้าอยู่ในสภาพเดิมนะครับสามารถเคลมได้นะครับแต่ถ้าเราไปตัดตรงนู้นแต่งตรงนี้ตัดตรงนู้นออกอะไรเงี้ยครับก็เคลมไม่ได้แล้วนะครับเพราะถือว่าสินค้าไม่อยู่ในสภาพเดิมนะครับตามนี้นะครับวันนี้ผมป๊อป OBD Shop นะครับขอจบรีวิวนะครับตัว LUFI นะครับ X1 นะครับตัวนี้เมนูภาษาไทยนะครับรับประกัน2ปีนะครับตัวนี้ไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับท่านใดสนใจอยากสั่งซื้อหรือติดตั้งที่หน้าร้านนะครับแวะมาได้เลยนะครับหรือสอบถามเพิ่มเติมนะครับเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์ OBD นะครับได้ที่หมายเลข 089-969-5708 นะครับหรือ 089-456-5957 ได้เลยนะครับเรามีผู้เชี่ยวชาญนะครับเกี่ยวกับด้านเกจวัดรถยนต์นะครับคอยให้ข้อมูลนะครับเกี่ยวกับคุณลูกค้านะครับเกี่ยวกับระบบ OBD2 หรืออุปกรณ์เกี่ยวกับรถยนต์นะครับสอบถามมาได้นะครับยังไงวันนี้ขอจบรีวิวเพียงเท่านี้ก่อนนะครับยังไงติดตั้งกับรถแล้วจะมารีวิวเพิ่มเติมอย่าลืมกดถูกใจเพจ OBD Shop ไว้หน่อยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปนะครับใหม่ๆนะครับเพิ่มเติมให้ได้สาระความรู้นะครับเผยแพร่นะครับสู่สาธารณะต่อไปนะครับยังไงขอจบรีวิวเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ